ที่ข้าพเจ้าพูดว่าเรากินความของสุภาษิตไม่ถึงนั่นคือเรื่องคำว่าแต่งส่วนมากไปคิดเอาว่าหมายถึงการแต่งตัวคือมีเสื้อผ้าเพชรนิลจินดาประดับตัวเรียกว่าแต่งคิดกันเพียงเท่านี้เสียมากที่จริงคำว่าแต่งในสุภาษิตนั่นหมายถึงแต่งคนเราต้องว่ากันตรงนี้ก่อนไม่ใช่แต่งตัวเท่านั้นแต่หมายถึงแต่งคนปัญหาต่อไปก็คือจะมีว่าการแต่งคนนั่นเราจะแต่งตรงไหนข้อนี้เราต้องรู้จักคนเสียก่อนจึงจะแต่งคนถูกคนหนึ่งหนึ่งมีส่วนประกอบใหญ่ๆอยู่สองส่วนคือตัวกับใจถ้ามีแต่อย่างใดอย่างหนึ่งไม่เป็นคนมีแต่ตัวไม่มีใจเป็นศพมีแต่ใจไม่มีตัวก็เป็นผีเรื่องเหล่านี้ได้อธิบายมามากแล้วตัวหมายถึงร่างกายซึ่งเป็นส่วนภายนอกใจหมายถึงจิตใจซึ่งเป็นส่วนภายในการแต่งคนก็จะต้องแต่งทั้งสองส่วนคือแต่งทั้งตัวแต่งทั้งใจจึงจะเป็นอันได้แต่งครบถ้วนบริบูรณ์คนที่แต่งตัวใจไม่แต่งนับว่าแต่งได้เพียงครึ่งคนเท่านั้นแต่งตัวก็งามแต่ภายนอกภายในไม่งามในปาฐกถาเรื่องจิตข้าพเจ้าได้ว่าไว้สัตว์แล้วว่าของงามแต่ข้างนอกนั่นเปรียบเหมือนกับโลงผีคือธรรมดาโลงผีมันงามแต่ข้างนอกไม่ว่าโลงผีบ้านนอกหรือโลงผีบางกอกเหมือนกันหมดข้างนอกแต่งเสียหรูสลับลวดลายลงหลักปิดทองงามมากแล้วยังมีดอกไม้สดดอกไม้แห้งประดับเสียหยดย้อยแต่พอเปิดเข้าไปดูข้างในดูไม่ได้สักโลงเดียวถ้าคนไม่รู้ไปเห็นโลงผีเข้าอาจหลงนั่งเฝ้านอนเฝ้าก็ได้คิดว่าเป็นหีบเงินหีบทองแต่ขั้นเฝ้าไปสักสองสามวันพอจินผีมันออกเราก็แจวเฝ้าอยู่ทำไมโลงผีหรือใครจะทนเฝ้าก็เชิญคนเรานี่ที่เป็นคนโลงผีก็มีเหมือนกันข้างนอกแต่งเสียสวยอย่างเทพบุตรเทพธิดาพบกันเข้าก็รักกันเกียบเป็นเกียบตายถ้าเป็นหนุ่มๆสาวๆพ่อแม่จัดแจงให้ไม่ทันใจก็ร้องห่มร้องไห้แต่ข้างได้แต่งงามอยู่กินเป็นคู่ผัวตัวเมียกันเข้าจริงก็ไปได้ไม่กี่น้ำเอะอะก็ด่าเอาด่าเอา คำด่าเจ็บเจ็บแสบแสบนั่นคือจินผีมันออกละพลาดท่ากำหมัดขบกามทำปากเบ๊ถ้าขลุนเข้าใส่นั่นอะไรเสียอีกเล่าผีข้างในโลงมันออกมาหลอกเอาแล้วคนรักกันไม่รู้จักเรียกจะต้องร้องไห้ถึงสองครั้งครั้งแรกเมื่ออยากได้กันขั้นที่สองเมื่ออยากหย่ากันผู้ที่หวังก้าวหน้าพึงระวังจงนักทั้งสองประตูคืออย่าปล่อยให้ตัวเป็นคนโลงผีแล้วก็อย่าหลงคบคนโลงผีเข้าข้อแรกสำคัญที่การแต่งตัวต้องแต่งทั้งข้างนอกและแต่งทั้งข้างในข้อหลังจงอย่าใจเร็วด่วนได้ผีจะหลอก